แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไส้กรอกไส้อั่ว
เนี่ยคนทำเนี่ย ไส้กรอกครับ
ไส้กรอก
เดี๋ยวให้ชิมเป็นลูกแรกเลย
โอเคได้ครับได้ครับ
ถ้ากินแล้วคุณจะต้องตามไปซื้อในสวรรคโลกเลย จริงๆนี่ทำส่งเชียงใหม่ด้วยนะ
<laughs> สงสัยไหม
ส่งเชียงใหม่ส่งกรุงเทพ
อ๋อนี่เอาไข่ส่งด้วยเหรอ
ครับทำส่งครับทำส่ง
อ๋อ นี่มันสูตรที่ไหนเนี่ยครับผมว่ามันไม่สูตรอีสานนะ
อันนี้บอกสูตรใครไม่ได้เลยทำกันเอง ไม่ใช่
นะสูตรตัวเอง
อะ ครับผม แล้วบอกสูตรใครไม่ได้ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์
ห่วงเลยนะ ครับ
จริงๆเพราะทำต้องทำส่งด้วย
ใช่ไหมครับ
ทำ
มี
ส่ง
ชื่อร้านไหมครับ
ไม่มี จิตทำจิตที่บ้านนี่
อ๋อแล้วครับ
ชื่อร้านเหรอ
อ๋อมีไหมเดี๋ยวผมเลยโฆษณาให้
จริง
มีร้านอยู่ที่ตลาดสวรรคโลก
อ่ะ มี แต่
สวรรค์โลกนะบอกชื่ออะไรรู้จักนะ
แต่ย่างขาย
โน่นน่ะต้องถาม
ไหนชื่ออะไรครับ
นี่
ไส้กรอกอะไรครับ
ไส้กรอกก็ถามไส้กรอกอะไรนะเขาจะไม่ส่งให้ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมูชื่อร้านอะไรครับ
ไม่
มีชื่อร้านไหมขายตลาดสวรรคโลกบอกอ๋อร้านลุงเปลวนะครับไส้กรอก อร่อยครับกินแล้วต้องตามมากินอีกที
ครับเพราะว่าผมใส่ยาเสพติดด้วย
<laughs> ใส่ยาเสพติดด้วยนะครับ
คนแก่ที่เดินไม่ได้ยังลุกมากินแล้วเดินได้เลยนะ
จริงนะ
ถ้าวันไหนกินไม่ได้เป็นยาเสพติดหลับอีก
จริงนะ <laughs> ต้องรีบมานะครับ <laughs> นะกินหอมเลยนะเนี่ยกำลังย่างอยู่
กำลังย่างค่ะ
นะ ดูกุ๊กครับ นะใช่ไหมถ้าทางจะอร่อย
ขอชิมนิดนึง
ครับเราลองชิมดูนะเราลองชิมดู ไอ้กล้องผมถ่ายเหมือนคุณชาญชัยสิหันหน้าไม่ได้
เรียกผมหมักเอง
โทษนะฮะ
อันนี้นะฮะนี่นะ
อันนี้ ใช้มือดีกว่ามั้ง
ได้
สะใจดี
เพราะซ่อมมันไม่คม
เที่ยวกลับมาแล้ว
นุ่มไหมไม่เหนียวนุ่ม
อันนี้ นม
หมูครับหมูรังนมหมู
รังนม หวานนะหวานหวานมากเคยกินแล้วนะรังนมวัวนะนมหมูเนี่ยอร่อยกว่านะ
น่า
อร่อยอร่อยครับใช้ได้เลยครับ
ลองเติมอีกหน่อยก็ได้ครับ
ไม่ได้ สุดยอด สุดยอดครับ หอมหอมอันนี้หมักว่าครับหมักไหม
หมักครับหมักครับ
ผมว่าแล้ว
เหนียวไหมเหนียวไหมไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียวกรอบกรอบ
คนไม่มีฟันก็กินได้ นะคนไม่มีฟันไม่ดีก็กินได้
ใช่ใช่ <laughs> อร่อยเลยครับอร่อยครับ
ไปเลยครับแม่
<laughs>
อร่อยไหม